พนักงานสอบสวนสน.ยานนาวานำหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ควบคุมตัวนายสุวรรณหงษ์และนายอัครวิทย์ที่บ้านในจังหวัดยะลาค่ะตำรวจเปิดเผยผลการสืบสวนจนนำไปสู่การออกหมายจับพบว่าเยาวชนวัย 14 ปีที่ก่อเหตุยิงที่สยามพารากอนติดต่อซื้อปืนลูกกระสุนจากผู้ต้องหานอกจากนี้ตำรวจยังมีหลักฐานเป็นวงจรปิดขณะที่ผู้ต้องหาไปกดเงินที่ติดต่อซื้อขายจากตู้ ATM แห่งหนึ่งด้วย ตำรวจแสดงหมายผู้ต้องหาได้นำ หลังจากนั้นผู้ต้องหาก็นำพาการตรวจค้นภายในบ้านค่ะไปพบของกลางหลายรายการประกอบไปด้วยลูกกระสุนแบงก์กัน 209 นัดท่อเหล็กตัดท่อน จำนวน 33 ท่อนสมุดบัญชีธนาคาร 2 เล่มเสื้อยืดคอกลมสีเทาตัวที่ ใช้ในวันที่เดินทางไปกดเงินเนี่ย ก็ถูกยึดเอาไว้ด้วยนะคะและยังมีแมกกาซีน 9 ชิ้นอุปกรณ์ดัดแปลงอื่นๆรวมแล้วหลายรายการด้วยกันนะคะถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันและอยู่ระหว่างนำตัวมาดำเนินคดีร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตที่สน.ยานนาวาส่วนผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งอายุประมาณ 30 ปีอยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวค่ะ